ยินดีต้อนรับกลับสู่ออตโต้กากเดว,วันนี้ผมมีเรื่องพิเศษมาฝากคุณนั่นคือเรื่องราวลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับอ s ซูซุเคบีสปี2 0 2 6ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่อย่างรากลึกในมรดกของอ s ซูซุเราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้เริ่มต้นด้วยชื่อเคบีส ซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะ Isuzu Thumpo f a s t e ต u n c l a s s ในยุค1980นยซึ่งเป็นรถที่แข็งแกร่งทนทานและแข็งแกร่ง,งซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการยานยนต์ KB 4 3เปิดต,ตัวในช่วงต้นยุค1980โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์2.0ลิตรขับเคลื่อนสีล้อของ Isuzu ให้กำลังประมาณ52กิโลวัตต์และผลิตขึ้นระหว่างปี1983ถึง1988รถยนต์ในยุคแรกาเหล่านี้ล้วนเป็นรถทย่เรียบยแแกร่ง และเป็นฮีโร่แห่งประโยชน์ใช้สอยที่ไม่มีใครรู้จักและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเราลองนึกภาพดูสิ KB43 ปี2026คือทายาทแห่งจิตวิญญาณถือกำเนิดจาก DNA ยุค8 0แต่ถูกปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่มีสไตล์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาด ภายในฝากระโปรงราวพลิกเรื่องราวสู่อนาคตระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบซึ่งยืมมาจาก Isuzu D-Max e v ปี2 0 2 6ตัวจริงลองดึกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า2ชุดชุดหนึ่งด้านหน้า43กิโลวัตต์58แรงมา้าและอีกชุดด้านหลัง9 7กิโลวัตต์130แรงมา้ารวมกันได้ประมาณ140กิโลวัตต์188แรงมา้าพร้อมแรงบิด325นิวตันเมตรมันคือระบบขับเคลื่อนสีล้อแบบฟูลทางเงียบแต่ทรรงงงพลัะะยา วิ่งได้ประมาณ260กิโลเมตร3ไมล์ตามมาตรฐาน w t p ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน66.9กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการลากระจุงนั้นยอดเยี่ยมมาก3.5ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ1ตันลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ KB 4 3สไตล์เรโทรที่แข็งแกร่งตัวถังของมันสร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริงยังคงรักษาระยะห่างจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ำแบบสนอกเกิลอย่างขนาดใหญ่ และมุมออฟโรดที่ชวนให้นึกถึงบรรพบุรุษของมันแต่แน่นอนว่านี่คือปี2 0 2 6เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยอนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับสเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพไฟหน้าแบบใบ LED ทันสมัยและไฟท้ายแบบเลสสามชั้นกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเลดในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบคไลท์และระบบปรับอากาศแบบดูอันโซนทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงหลักฐานยุค80 ด้วยพื้นผิวแบบวินเทจเน้นความคลาสสิกย้อนยุคและมาตรวัดสไตล์แอนาล็อกแบบมินิมอลจุดเด่นด้านเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่านในระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเต็มสปีดระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉินที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิธีพิถันด้วยกระจกป้องกันรังสี UV บอดนั่งคนขับแบบถุงลมและฉนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ภายนอก k b 4 3ตีความดีไซน์รถกระบะคลาสสิกใหม่ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยแผงหน้าปัดด้านหน้าที่โดดเด่นบางโคลนที่แข็งแกร่งมือจับประตูท้ายพร้อมที่จับตรงกลางและกระบอกกุญแจ